กลับมาต่อกับ Business Talk ครับ ตอนนี้เราก็กำลังพูดคุยกันถึงเรื่องการส่งต่อผ่านจากหนึ่งรุ่นไปสู่อีกหนึ่งรุ่น ตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงของเอ่อ Family Business หรือว่าธุรกิจครอบครัวกับพี่จิมมี่แล้วก็คุณโบครับบุตรสาวของพี่จิมมี่นะครับ พี่จิมมี่มีเคสอะไรที่พอจะยกตัวอย่าง แล้วก็เล่าให้ฟังได้บ้างครับ เรื่องเกี่ยวกับการส่งต่อระหว่าง generation สู่ generation โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากธุรกิจครอบครัว
อืม
อืม
โอเค มี
อืม
สักสองธุรกิจพี่พี่อยากยกตัวอย่างอันนึงนะคะ
ครับ
ธุรกิจหนึ่งคือธุรกิจที่เป็นแฟรนไชส์
ครับ
แฟรนไชส์ร้านกาแฟนี่แหละ
ครับ
ก็คืออย่างดีโอโรเนี่ยเขาคุณพ่อเขาทำด้วย passion
ครับ
คุณแม่เขาก็ support เต็มที่ พอมีลูกเนี่ยเขาเขาหล่อหลอมมาตั้งแต่เด็กว่าเออพ่อทำเขาไปไหนเขาพาไปด้วย แล้วเขาก็จะอธิบายว่าเขาทำอะไร
อืม
ทำให้อันเนี้ยมันถ่ายทอดมาเออคุณพ่อเขาเปิดรุ่นพ่อแม่เปิดใจรับว่าเออตอนนี้มันต้องมี Facebook
ครับ
สำหรับร้านกาแฟแล้วนะ ลูกเขาก็ลงมาทำเลย อืมพอลูกลงมาทำเลยปุ๊บเนี่ยเขาก็เขาก็จะมีมีเขาเรียกอะไรโซเชียลมีเดียเนี่ยค่ะที่ทำให้ลูกค้า generation ลูกเนี่ยรับธุรกิจนี้ได้มันเป็นการถ่ายทอดทั้ง
อืม อืม
educate ลูกค้าด้วย educate คนในครอบครัวของเราเองด้วย รวมทั้งพนักงานเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าอ๋อน้องๆเขาเริ่มโตแล้วนะ เริ่มเห็นเด็กๆเข้ามาวุ่นวายในธุรกิจเนี่ยเดินมาตั้งแต่มานั่งเรียนภาษาอังกฤษในโรงในในในออฟฟิศจนเดี๋ยวนี้น้องเขาจบแล้วอ่ะ
อืม อ
เพราะฉะนั้น
ืม
การความคุ้นเคยของพนักงานกับรุ่นลูกเนี่ยจะเกิดแล้วมันจะมี bonding มันจะไม่มี
ใช่
resistance เลย
นี่ก็เป็นการการซื้อใจพนักงานทางอ้อมอย่างหนึ่งอะค่ะ
อืม
คือถ้าเขาเห็นแบบว่าเด็กๆวิ่งเล่นหรือว่ามาคลุกคลีตั้งแต่ยังเรียนยังอะไรเขาจะรู้สึกว่าเออเนี่ยเป็น
ลูกหลานอ่ะ
ลูกหลานลูกลูกนายเป็นเหมือนลูกเหมือนหลานตัวเองด้วยอะค่ะ
เออของเขา
พอแล้วในอนาคต
จะเอ็นดู
ลูกหลานจะขึ้นมาเป็นนายแล้วก่อนหน้านี้สนิทกันมันจะไม่มีปัญหาเรื่องเรื่อง line of command เลย
โมว่ายังไงยังไงต่อให้ต่อให้เขาเข้ามาตั้งแต่เด็กอะค่ะแต่เขาก็จะรู้ว่าอันเนี้ยเป็นลูกของนายต่อให้เขาจะ
อืม
อืม
เอ็นดูจะรักเหมือนลูกเหมือนหลานตัวเองแต่ว่าคนเรายังไงก็รู้ว่าอ่ะอันเนี้ยนะเป็นลูกนายอ่าเป็นเป็นลูก
เจ้าของอ่ะเออ
อืม
เจ้าของ
อืมทีนี้งานงานของพ่อแม่อะ
อืม อืม
บ้านเนี้ยเขาดูแลดีมากก็คือเขาเขาสอนลูกเขามีสัมมาคารวะ
อืม ครับ
ถึงทุกคนเรียนต่างประเทศหมดเลยแต่กลับมาถึงเนี่ยเขาดูแลคนของเขาดีอะค่ะ
อืม
แล้วก็ให้เกียรติพนักงานอันนี้เป็นเป็นเคสหนึ่งที่พี่คิดว่ามันจะทำให้ธุรกิจเนี้ยต่อยอดไปได้ไม่ไม่มี
แล้วเคสนี้ตอนที่ลูกเขากลับมาจากต่างประเทศเขามีปัญหาเรื่องแบบว่าลูกไฟแรงแล้วก็พยายามจะมาปรับเปลี่ยนธุรกิจที่บ้านมีแบบนี้ไหม
สะดุด เขาพ่อแม่เขายังไฟแรงอยู่
พ่อแม่ยังไฟแรงก็ก็แทบจะเรียกว่าได้พอไฟแรงไปทั้งคู่เลย
เออ ใช่แล้วแล้วพ่อแม่เขาใจกว้างไงเขามีอะไรใหม่ๆ
อืม อืม
สมมติ coaching เนี่ยมันเป็นรุ่นที่แบบว่าโอ๊ยคนรุ่นเก่าๆเขาไม่สนใจเรื่อง coaching พ่อแม่เขามาเรียนเองเลยมาสนใจอ๋อมันเป็นอย่างนี้แล้วก็ไปทำกับพนักงานแล้วตอน
อืม อืม อืม
ระหว่างที่เขาทำกับพนักงานเนี่ยลูกเขาอยู่ในห้อง training ด้วยเออเด็กๆเลยนะอยู่ที่
อืม ครับ
ตั้งแต่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องจนกระทั่งมาช่วยติด flip chart ลบกระดานอะไรอย่างเงี้ยจนจนกระทั่งลุกขึ้นมานั่งทำเคสด้วย
อืม อืม
ซึ่งอันเนี้ยเป็นเป็นเป็นตัวอย่างอันนึงที่ที่คิดว่าดี อีกธุรกิจหนึ่งที่พี่ก็เห็นมานานมากตั้งแต่เป็นร้านเสริมสวยแถวบ้านพี่เอง
อืม อืม
ลูกเป็นลูกชายคนเดียว แล้วพ่อแม่ทำเสริมสวยแบบทำสีผมดัดผม เด็กผู้ชายคนนี้มันเด็กมากเลยเล็กๆ เดี๋ยวนี้โตเป็นหนุ่มมากสามารถดูแลธุรกิจช่วยพ่อแม่ได้
อืม
คือไม่เป็นผู้ชายที่ไม่ได้อายอ่ะ
อืมสระผมลูกค้ามาแบบว่าช่างไม่พอไปสระผมให้ลูกค้าได้ไดร์ผมได้
ที่ว่า <laughs> เออ
ก็
อืม
เขาเขารักธุรกิจพ่อแม่เขา
ใช่
อืมมันก็เหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่อีกกลุ่มพวกหนึ่งที่ผมก็จะเคยเห็นก็คือจะไม่พาลูกเข้ามายุ่งสุงสิงกับธุรกิจเลยดังนั้นก็ความคาดหวังก็จะต้องออกมาในเชิงที่ลูกก็
อืม
โอ้อกหักแน่
จะไม่ค่อยอกหักแน่
ใช่
<laughs>
ใช่ไหมไม่อกหักพ่ออกหักก็ลูกลูก
ใช่
อกหักทั้ง
ก็อกหัก
ใช่
พ่อทั้งแม่ใช่
อืมและสำหรับเคสคุณโบที่ได้โค้ช Gen Y จำนวนมากมีเคสอะไรน่าสนใจบ้างครับ
ของโมจะมีเพื่อนนะคะที่ที่เมื่อสักครู่เล่าว่าเออกลับมาจากต่างประเทศไฟแรงอันนี้ก็เป็นเคสแบบว่าอ่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยส่งไปเรียนต่างประเทศตั้งแต่
ครับ อืม
high school เลยก็คือตั้งแต่มปลายเลยเขาก็จะห่างไกลกับอย่าว่าแต่ห่างไกลกับธุรกิจเลยค่ะคือห่างไกลกับพ่อแม่ตัวเองด้วย
อืม อืม
แต่เขาก็จะเป็นคนที่แบบว่าเรียนเก่งหัวไวแบบไบมากจะสนใจอะไรใหม่ๆตลอดเวลา
อืม
ทีนี้ตอนที่เรียนจบโทใหม่ๆอะค่ะกลับมาก็โอ้โหแบบตื่นเต้นมากแบบ เนี่ยจะไปเข้าโรงงานกับป๊าจะไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พอเข้าไปปุ๊บเริ่มทะเลาะกับพ่อ คนเก่าคนแก่เริ่มไม่ยอมรับ
อืม
เขาก็จะเริ่มแบบไม่เป็นไรงั้นก็ไปสมัครงานองค์กรใหญ่ๆทำงานแถวสีลมสาทรละกัน ก็ก็รู้สึกว่าเออตอนแรกๆก็จะรู้สึกเอ้ยแบบมีค่าไม่เป็นไรแบบไม่ง้อธุรกิจที่บ้านก็ได้
อืม อืม
แต่ว่าไปๆมาๆเนี่ยเขาก็จะมี being บางอย่างที่รู้สึกว่าเอ๊ะแต่อันเนี้ยมันมันขัดกับเรื่องความกตัญญูเพราะว่าเขาก็เขารักพ่อแม่เขามากเขารักครอบครัวเขา
อืม
ก็เลยเวลาโค้ชก็ต้องโค้ชว่า แล้วถ้าถ้า being มัน conflict กันเนี่ยเราจะหาที่ของเราได้ยังไง
อืม
คือบางทีมันอาจจะแค่ง่ายๆว่าเรากลับไปคุยกับป๊าไหมว่าไอ้แบบว่าความตั้งใจดีของเราเนี่ยที่เราเข้ามาแล้วเราแบบบุมบามทำอะไรไปอ่ะคืออะไรแล้วเราก็ต้องฟังพ่อแม่ด้วยว่าความตั้งใจดีของเขาหรือว่าเหตุผลของเขาที่เขายังจะต้องทำธุรกิจแบบเก่ายังต้องรักษาคนเก่าคนแก่ไว้อะคืออะไร
อืม
ตรงนี้เหมือนกับว่า ไม่ได้คุยกันด้วยเหตุผลนะคะมันจะเป็นการแบบพออันนี้ไม่ได้อย่างใจก็กลายเป็นว่าชนกันด้วยอารมณ์ มากกว่าก็กลายเป็นงอนกัน
อืม พี่เจอเคสแบบนี้เยอะมากนะที่ลูกกับพ่อแม่ไม่ไม่คุยกัน ทางพ่อแม่ก็บอกอ๋อเดี๋ยวนี้ปีกกล้าขาแข็งก็มีตั้ง emotional เนี่ยมันมี boundary แล้วมาเออเออ
ก้าวร้าวก้าวร้าว
ส่วนทางลูกก็บอกว่าพูดไปป๊าม้าก็ไม่เข้าใจหรอก
อืม
อืม
แล้วก็ถามว่าพูดไปไม่เข้าใจหรอกไม่เคยพูดหรือยัง
อืม
อืม
ร้อยทั้งร้อยไม่เคยพูด
ร้อยทั้งร้อยไม่เคยพูด
แปลว่าไม่เคยไปพูดอธิบายว่าที่ทำอย่างเงี้ยเพราะอะไร ที่ที่น้องบัวพูดเนี่ยคำว่า intention อะความตั้งใจดี
อืม
ทุกพฤติกรรมของมนุษย์มีความตั้งใจดีอยู่ข้างหลังเสมอ
ครับ
แต่ลูกก็ไม่เคยบอกว่าที่อยากจะไปรื้อระบบเนี่ยมันเป็นอะไร มันเป็นความตั้งใจดีอะไร พ่อแม่ก็รู้สึกว่าอ่าไม่รู้เด็กๆไม่รู้อะไรเลยป้าม้าทำมาพ่อแม่เนี่ยกว่าจะได้มาขนาดเนี้ยมันเหนื่อยยากขนาดไหนอยู่เป็นใครอยู่ดีมารื้อหมดเลยพ่อแม่ย่อมไม่ยอมอยู่แล้วไงเพราะ
ใช่ ใช่
อืม
อย่าง
เป็นห่วงว่าประสบการณ์ไม่พอ
อืมอย่างเคสของโบเมื่อสักครู่อะค่ะก็คือความตั้งใจดีของเขาเนี่ยคือเขารู้สึกว่ากลับมาเมืองไทยแล้วก็โอ้โหทำไมป๊าทำงานหนักจัง ป๊าไม่ต้องทำงานแล้วบริษัทใหญ่ขนาดเนี้ยเอาธุรกิจเข้าตลาดหุ้นไปเลยป๊าไม่ต้องทำนะเดี๋ยวเนี่ยเอาเอาระบบนี้มาจับนะแล้วป๊า retire ไปเลย
อืม
โดยที่อันนี้มันเป็นเรื่องความกตัญญูความรักพ่อแม่ไม่อยากจะให้พ่อแม่เหนื่อย
ว่ามันทำงานหนักอืม
ซึ่งไม่ได้พูด
อืม
มาถึงก็แค่ป๊าไม่ต้องทำแล้วเนี่ยเดี๋ยวเอาวันนี้เข้ามานะป๊าก็ไป holiday ที่ไหนก็ไปส่วนพ่อเนี่ย ส่วนพ่อใช
<laughs> มันถูกไล่ออกจากบ้านยังไงลูกเกิ่น
ส่วนพ่อก็ไม่ได้บอกว่าป๊ายังมีไฟอยู่
อืม
ธุรกิจเนี้ยทำเพราะว่ารักมันไม่ได้ทำเพราะว่า
อืม
เหนื่อย
รวยแล้วจะเลิกหรือว่าไม่ยังไม่ไม่ได้เหนื่อยกับธุรกิจยังชอบยังสนุกที่จะแบบว่าเข้าไปเดินใน
อืม
plant โรงงานเองยังอะไรเองตรงเนี้ยคิดว่าเขาคงไม่เคยพูดกับลูกเขา
แล้วจริงๆ เอ่อ generation หลังๆเนี่ยค่ะต้องบอกว่าเราไม่เคยเข้าใจผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ที่ เริ่มจะไม่ต้องทำงานแล้วเนี่ยอย่าคิดว่าเขามีความสุขนะ
อืม
คนที่อยาก early retire คือคนพวก Gen X นี่แหละ ใฝ่ฝันว่าอยากจะเลิกทำงาน
ถ้า boomer เขาจะไม่ค่อยอยากจะ early
ใช
เพราะว่า
่
identity หรือว่าความคุณค่าของความเป็นมนุษย์อยู่ที่งานโดยเฉพาะ boomer
อืม อืม
ค่าของคนคือผลของงานเมื่อไหร่ก็ตามที่วันนี้ตื่นมาแล้วแบบเฮ้ยวันนี้ทำอะไรดีวะ
อืม
มันแย่แล้วอะระวังเขาจะตัดสินใจเสียชีวิตจากไปอะ
อืม
<laughs> เพราะว่ามันไม่มีค่าที่จะอยู่แล้วไงมันต้องให้เขาทำ
ใช่
อ้าวแล้วของ Gen X จะเป็นยังไงถ้าเกิด Boomer เป็นอยากจะทำงานตลอดเออ
เป็นอยากทำงาน Gen X จะมี work life balance
ครับ
คือเขาอยากจะทำงานเมื่อเขาอยากทำ work hard play hard
ครับ
มันถ้าเขาอยากทำลุยไปเลยธุรกิจ challenge อะไรให้ทำไปเลย
อืม
แต่ถ้าถึงวันที่จะ holiday ต้องได้ holiday
อ
ดังนั้น
ืม
พี่พี่จะมีลูกค้าที่เป็น Gen X แล้วอยาก holiday แต่ไปไม่ได้ เพราะว่าไม่มีใครดูแลธุรกิจ
อืม
สมมติจะไป holiday สักสามอาทิตย์หรือเดือนหนึ่งอย่างเงี้ยอืมแล้วใครจะเซ็นเช็ค
ครับ
ใครจะตัดสินใจเรื่องนี้
เออใช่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 
<laughs> โอ้ก็คุณไม่ delegate นี่
อ๋อ delegate คือการที่คุณมีคนมาแทน
เออ ใช่ มันเราต้องรู้ว่าธุรกิจเรามีใครบ้างอยู่ในธุรกิจ
ครับ
ใครบ้างไว้ใจได้ ใครบ้างที่ให้ทำงานตาม system ถ้าอยู่ทำงานได้ตาม system ให้ system มันมันเดินเลี้ยงธุรกิจไป
อืม
แล้วก็อะไรที่ต้องที่ต้องเซ็น เดี๋ยวนี้มันมีอิเล็กทรอนิกส์เยอะอะให้เราพึ่งอิเล็กทรอนิกส์บ้าง
อืม อืม
นี้ปัญหามันก็คือตอนนี้ถ้าใครไม่ใช้ เทคโนโลยีมันมันไม่ไหวมันไม่ได้แล้ว
อืม
ต่อให้เป็น boomer ที่ไม่รู้จักเทคโนโลยี ไม่รู้จักเลยว่ามันอะไรคืออะไร แต่ว่าเราต้องเปิดโอกาสให้ Gen Y อ่ะเขามาช่วยทางด้านนี้
อืม
เพราะ Research ใหม่ๆเพิ่งออกมานะคะ เมื่อก่อนนี้เราจะบอกว่า โอ้ บริษัทที่เจริญรุ่งเรืองได้ต้องมี System ต้องมีการต้องมี Soft Side ต้องมี Information ตอนนี้ค่ะ Research Research ล่าสุดที่ออกมาบอกว่า Key Success Factor ของธุรกิจต้องใช้เทคโนโลยี
อืมมันเปลี่ยนไปเรื่อย
เปลี่ยนเปลี่ยนเลย แล้วถ้าต้องใช้เทคโนโลยีคนที่เราใช้ได้ดีที่สุดคือ
ๆอืม
Gen Y ในบ้านเรานั่นแหละ ถ้าเป็นธุรกิจครอบครัวนะทำอะไรไม่ได้เรียก
อืม
Gen Y ของเรานี่แหละ อย่างน้อยถ้าเขาไม่รักธุรกิจเลยช่วยหน่อย
อืม
วางไปศึกษาเรื่องเทคโนโลยีโยนให้เขาไปเลย
ใช่
เออ อย่างน้อยพอเขาโยนเข้าไปเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยเขาจะเริ่มหันกลับมาสนใจธุรกิจของเรา
อืม
อืม
แล้วตอนนี้พี่จิมมี่เตรียมกับธุรกิจของตัวเองไว้อย่างไรบ้าง
อ๋อ <laughs> ตอนนี้
วนกลับเข้ามา
ตอนนี้คือเมื่อกี้พี่บอกแต่ต้นว่าพี่เป็นลูกจ้างเขา
อืม
คือเขาเป็น เอ็ม ดี ของบริษัท ก็มีคนบอกว่า อ๋อ managing daughter
ไม่ได้ชื่อ
<laughs> managing director คือเพื่อโยนให้เขาลงไปเข้าใจ
อืม
operation
อืม
รู้จักบริหารผู้คนเพราะว่าลูกเราเป็นเด็กต่อไปไม่ได้อะ
อืม อืม
ยังไงก็ต้องมีลูกน้องที่ต้องบริหาร เขาจะไปบริหารแบบว่าถูกบ้างไม่ถูกบ้าง ไปชนกับลูกน้องมาบ้างไม่เป็นไร แต่อันนั้นคือ learning ของเขา
อืม
เพราะว่าที่ส่วนใหญ่ดูแลลูกแล้วมาต่อยอดธุรกิจไม่ได้เพราะว่าถนอมลูกจนเกินไป
อืม
ไม่เคยให้มาได้รับรู้ปัญหา ไม่เคยให้ได้ชนปัญหาแล้ว fail
อืม
น้องโบ fail เนี่ยพี่ไม่เป็นไรเลย เพราะถ้าถ้าเขาไม่ fail เขาไม่มีวันแข็งแรง
อ้าวแล้วพี่ไม่ห่วงว่าจะมีผลกระทบต่อธุรกิจ
ธุรกิจคือเรื่องที่ที่เขาจะมีผลกระทบเนี่ยมันจะ <coughs> กระทบกับผู้คน
อืม
ซึ่งธุรกิจเวลาทำธุรกิจมันต้องมีเขาเรียกอะไรอะ self protection กับ risk management อยู่อยู่ปริมาณหนึ่ง
ครับ
พี่พี่จะมาจากมุมมองที่บอกว่า ถ้าเราทำธุรกิจอะไร จะไม่มีงานไหนในบริษัทที่เราทำไม่ได้
อืม
อืม
เออแต่เราจะเราจะตัดสินใจถอยเมื่อไหร่นะเป็นเรื่องของเรา
อืม
มันตอนนี้ในทุกจุดในธุรกิจนะคะไม่มีตรงไหนที่พี่กับน้องโบลงไปอุดรอยรั่วไม่ได้
อืม
อืม
แต่ถ้าสมมติว่าเอ้ยมันตรงนี้มันโหว่จริงเราปิดตรงนี้เลยก็ได้ เราไม่ทำธุรกิจนี้เลยเลิกเลยก็ได้
อืม
เออเพราะฉะนั้นอันนี้เป็น mindset อันนึงด้วยว่า อย่าทำให้ธุรกิจมันกลับมากินตัวเอง
อืม
อืม
อันนี้เป็นเป็น key learning ที่สำคัญมากที่ได้มาจากคุณแม่ค่ะว่า
อืม
ยิ่งยิ่งธุรกิจของโบเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับคนนะคะเราก็จะคิดตลอดว่าอย่างหนึ่งคือโบทำ operation เนี่ยเป็นทุกอย่างคือทุกวันนี้อาจจะไม่ค่อยทำแล้วแต่โบก็จะคิดเสมอว่าทักษะทุกอย่างหรือว่าแม้กระทั่งงานเล็กๆน้อยๆในออฟฟิศเนี่ยถ้าวันไหนที่เราขาดคนหรือวันไหนที่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยโบต้องทำเป็นทุกอย่างเราอย่าไปแบบว่า
โดดลงไปได้
อย่าไปอย่าอย่าให้เหมือนที่คุณแม่บอกค่ะอย่าให้ธุรกิจมากินเราคือเราก็ยังต้องควบคุมมันแล้วก็เข้าใจมันอย่างลึกซึ้งมากๆทุกจุด
อืม
ใช่
แล้วคุณโบมองธุรกิจของที่ตอนนี้กำลังคุมอยู่เนี่ยในอนาคตต่อไปยังไงครับ
คือถ้าเอ่อส่วนตัวโบโบก็อยากจะต่อยอดอยากจะขยายอะนะคะเพราะว่า
อืม
อ่าเรียกว่า vision หรือว่าฝันฝันที่แบบใหญ่ๆของโบเลยคือโบอยากจะให้ทักษะของไลฟ์โค้ชเนี่ยเป็นทักษะที่ทุกคนในประเทศไทยมีแล้วก็ใช้เป็น
อืม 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 ครับ
อยากจะให้ทุกคนแบบว่าแข็งแรงด้วยตัวเองดูแลตัวเองได้ดูแลคนรอบข้างได้ก็เลยคิดว่าเนี่ยค่ะก็เริ่มจาก vision ของเราเป็นแบบนี้โบก็ค่อยๆถอยหลังกลับมาว่าถ้า vision เป็นแบบนี้เราทุกวันนี้โบต้องทำอะไรบ้าง
อืม
อย่างเช่นตอนแรกเราอาจจะเริ่มจากธุรกิจเป็นเป็นบริษัท consult ที่ specialize เรื่อง coaching ตอนนี้เราก็ขยายเป็นโรงเรียนที่เปิดให้คนทั่วไปเข้ามาเข้ามาเรียนเรื่อง
อืม
life coach
อืม
ตอนนี้ปีหน้าเนี่ยเราก็จะขยายเป็นเปิดแต่ก่อนจะเปิดแค่เสาร์อาทิตย์นะคะเดี๋ยวนี้ก็จะเปิดวันธรรมดาเราจะเพิ่มความหลากหลายของคอร์สเราจะดึงคนสอนเข้ามาใหม่ๆเราอาจจะมีการเป็นไปสอนที่อื่นหรือว่าทำจิตอาสาทำอะไรอย่างนี้มากขึ้นทำยังไงก็ได้ให้มันขยายสู่วงกว้างๆอะค่ะ
อืม
อืม เพราะว่า coaching ก็ไม่ใช่คนทุกคน afford
อืม
ค่าค่าโค้ชได้แต่ว่าเราอยากให้ฟรีอ่ะ
อืม อืม
แต่ทำยังไงให้ฟรีได้ อย่างทำรายการทีวีอย่างเงี้ย ถ้าโค้ชให้ดูแล้วแบบเขาเห็นในรายการแล้วเขาไปโค้ชธุรกิจ
อืม
เอ่อ โค้ชชีวิตตัวเองได้ พี่ว่าอันเนี้ยเป็นพี่อิ่มแล้วอ่ะ
อื
เออ
มอีกอย่างหนึ่งผมว่าเรื่อง ในฐานะที่พี่จิมมี่ก็เป็นโค้ชและขณะที่ลูกสาวเข้ามาทำรับตำแหน่งที่จะเป็นโค้ชต่อแน่นอนผมว่าพี่จิมมี่ก็ต้องห่วงมากๆว่าเฮ้ยลูกสาวเราจะสามารถไปได้หรือเปล่าเราก็ต้องโค้ชลูกสาวด้วย
อืม
แอบแอบหรืออะไรก็แล้วแต่อาจจะไม่ใช่ทางตรงก็ทางอ้อมก็แล้วแต่ห่วงไหมและทำยังไงอยู่ตอนนี้ครับ
แอบแอบ <chuckles> ตอนนี้พี่พี่ใช้เวทีที่ที่เราทำอยู่อะเป็นโอกาส
ครับ อืม
ทุกครั้งที่พี่เปิดสอนน้องโบก็จะเรียนรู้ด้วย
ครับ
มีสัมมนาต่างประเทศพี่ส่งเขาไป
ครับ
มีมีเวทีที่เขาขึ้นพูดที่ต่างประเทศเขาก็เคยไปไปพูดไปอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เปิดโอกาสเลย
อืม อืม อืม
เพราะว่าเขาต้องโตอ่ะ
อืม อืม
พี่พี่ก็กลับมาถามตัวเองว่าเอ้ยเราเป็นคนอย่างนี้ได้ยังไง เพราะเราไม่ได้
อืม
perfect
อืม
เพราะฉะนั้นการที่ทำให้ทุกอย่างกับลูกอย่าง
อืม
perfect พี่ว่ามันเป็นการฆ่าลูกด้วยซ้ำไป
อืม
ตัดแขนตัดขาเขาอะ
อืม
คนที่ perfect จะไม่สามารถแก้ปัญหาอะไรได้
อืม
จะไม่เผชิญปัญหากับตัวเองได้ แก้แก้ไม่ได้เลยคือไม่รู้ว่าเอ้ยทำยังไง มันไม่เคยเจออะ
ครับ
อืม
น้องโบเนี่ยพี่ไม่เขาเลือกเรียนอะไรเขาก็เลือกของเขาเองพี่
อืม
พี่ติ้งต่างว่าพี่ไม่รู้ไง
แล้วพี่ตัดความห่วงยังไงครับห่วงว่าลูกจะเป็นอะไรหรือเปล่าเพราะผมว่าทุกคนอะ
เกิด เกิดจาก trust
ครับ
คือพี่ต้อง trust ว่าเขาต้องเอาตัวรอดได้ เพราะว่ามนุษย์ทุกคนอะเอาตัวรอดได้ไม่ใช่แต่ลูกคนเดียวนะ
อืม อืม
ลูกค้าพี่หรือว่าคนที่เข้ามาเป็นโค้ชที่พี่พี่ต้อง trust เขาก่อนว่าเขาจะเอาตัวรอดได้
อืม
เพียงแต่ว่าวันนี้เขาไม่รู้ way อืม
อืม
อย่างน้องโบเนี่ยน้องถามโบว่าคุณแม่เลี้ยงลูกยังไงบางทีเขาเห็นว่าเอ้ยเลี้ยงลูกได้ดีฮะเลี้ยงไงน้องโบเขาจะตอบว่า
ก็เลี้ยงแบบทิ้งๆขว้างๆหน่อยอะค่ะ
เออเขาจะชอบตอบคำนี้แต่แต่เราเข้าใจกันว่าเอ้ยพี่ไม่ได้น้อยใจว่าเขาหาว่าพี่ทิ้งแ
<chuckles> เออ
อืม
ต่แต่พี่เลี้ยงแบบทิ้งทิ้งขว้างๆจริงๆนะ
แล้วโบก็ไม่ได้โบก็ไม่ได้น้อยใจว่าเอ้ยคุณแม่แบบว่าไม่ไม่เคยไปรับไปส่งไม่เคยไป
ทิ้งขว้าง
โอ้
ไม่เคยมาโอ๋ไม่เคยมาไม่เคยมานั่งเฝ้าตอนเราเอ็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าคือเรื่องเรื่องความไว้ใจเนี่ยพอเราเราสัมผัสได้ว่าพ่อแม่เราเนี่ยทั้งคุณพ่อทั้งคุณแม่เนี่ยคือไว้ใจเขาจะไม่เคยแบบว่าต้องกลับบ้านกี่โมงต้องไปกับคนนี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเรารู้สึกว่าเขาไว้ใจเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่มัน
อืม อืม อืม
คือมันยิ่งใหญ่นะคะ คือพอพ่อแม่เราไว้ใจเราเนี่ยเราก็รู้สึกว่า
อืม
เราออกไปทำอะไรก็ได้ เพราะว่าแบ็คเราดี แล้วเราก็เราก็จะไม่ทำอะไรให้ความไว้ใจนั้นมันเสียไป
อืม อื
มันจะมีความกล้าที่จะออกไปแบบว่าออกไปล้มบ้างคุกคานอะไรบ้าง
ม
สุดท้ายเราเราก็กลับมาบ้านมาอยู่กับพ่อแม่เราได้
อืม
แบ็คเราดี
ไม่พอดี <laughs> เออพี่ไม่เคยซ้ำเติมนะจะจะสอบคะแนนไม่ดีจะอะไรไม่เคยซ้ำเติม
<laughs>
แสดงว่าพี่ก็จะใช้เทคนิคนี้จนถึงธุรกิจจนในปัจจุบันต่อไป
เออใช่ใช่เออถามลูกน้องพี่ได้เลยพี่ไม่ซ้ำเติมลูกน้อง
ใช่ไหมครับ ไม่ซ้ำเติมลูกน้องคุณผู้ชมครับเพราะว่าและแล้วครับ <coughs> ถ้าเกิดย้อนกลับมาดูครับหนึ่งในปัจจัยหลักๆเลยในการส่งต่อจากธุรกิจจากรุ่นหนึ่งถึงรุ่นหนึ่งก็คือการสื่อสารและก็คือรวมถึงการเชื่อใจที่จะปล่อยให้รุ่นต่อไปนะครับรวมถึงถึงแม้ว่าจะมีเชื่อใจอย่างไรก็อย่าลืมว่าจะต้องคุยกันแล้วก็ตกลงให้มันเป็นทุกๆเรื่องเดียวกันครับและนี่คือทั้งหมดของ Business Talk ประจำคืนนี้วันนี้ผมต้องขอขอบคุณนะครับพี่จิมมี่และก็คุณโบมากๆครับแล้วพบกันใหม่ครับทุกวันนะครับตั้งแต่สองถึงสามทุ่มที่นี่ที่เดียวครับกรุงเทพธุรกิจทีวีทีวีธุรกิจเต็มรูปแบบแห่งแรกของประเทศไทยครับ
ดีค่ะสวัสดีค่ะ